เอาหยังมาน้อบัดทีนี้น้อเอาเอาตื่นเหมือนว่าแม่นงูอีกอื้อ นอทองตันเอ้ย เอาตัวอะไรมาน่ะลูก อือ เอาตัวอะไรมาว้าย ว้ายกิ้งก่าว้าย เอาออกไป เอาออกไปเร็วเอาเขาออกไปเร็ว แม่ย่านเอาเขาออกไปเร็วแม่ย่านเร็ว เดี๋ยวเอาเขาออกไป ได้ยินไหมอ่ะ เอาเอาบัดนี้กิ้งก่าสิกัดคนเนาะ กิ้งก่าสิอ้า ว้าย กิ้งก่าสิกัดแมวว้าย เอาสู เออเออ อืม เอาเด่น อืมอืมอืม คิดว่าเป็นแมวแล้วใหญ่เหรอ ฮะ ข้าเป็นกิ้งก่าข้าก็ไม่กลัวนะโว้ย เอาสู้กับกิ้งก่า มัน เอา คิดว่าเป็นแมวแล้วใหญ่เหรออย่านะอย่ากัดข้านะ ข้าไม่กลัวนะโว้ย กิ้งก่าสู้ กิ้งก่าสู้แมว อันนี้ก็เล่นไป ถ้าเป็นงูนี่ ตายอีแม่ตาย เล่นคาบอะไรเข้าบ้านแบบเนี้ย นู่นน่ะเอาเล่นไปสนุก เอา เอาเข้าไปสิลูก แม่กะย่านเด้นี่นะอย่าไปเฮ็ดเขาเถอะ เอาเขาออกไปเร็วเขากัดหนูนั่นน่ะนะ ถ้าเป็นงูจะรอดไหมเนี่ยหาทำจังสินะ โอ้เล่นไม่เข้าเรื่องเลย เอาเอา นู่นน่ะอะ พูดน่ะเพิ่นเพิ่นเพิ่น ลีลา เขาท้องหรือเปล่าเนี่ยฮะ โอ้ยเนาะฮะ